สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Karn in car ค่ะวันนี้กันมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มานำเสนอนะที่จอดอยู่ข้างๆกันตรงนี้นั่นก็คือรุ่น Cx-3 รุ่น สองจุดศูนย์ Comfort นะคะ หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นรุ่นรองท็อปสำหรับคลาส Cx-3 ตอนนี้เลยนะคะ ในส่วนของออปชันฟังก์ชันพื้นฐานอย่างไร เดี๋ยววันนี้คลิปนี้มีคำตอบ เบื้องต้นเนี่ยให้ดูรอบคันกันก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นสีเทานมนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นสีเขาเรียกว่าสีใหม่สำหรับในรุ่นของ Cx-3 ตอนนี้เลยนะคะ สีก็จะโทนประมาณไม่เทาไม่ฟ้าจะอยู่อมๆประมาณนี้นะคะ ก็คือต้องบอกว่าเทรนด์ตอนนี้สีสีประมาณนี้นะคะกำลังมาเลยนะคะ วันนี้เนี่ยคันนี้พิเศษตรงที่ว่า สังเกตดูนะคะ รอบคันเนี่ยจะมีในส่วนของชุดแต่งนะคะ อันนี้ลูกค้า request มาเป็นพิเศษเลยก็คืออยากจะได้ชุดแต่งที่เป็นโทนสีแดง เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ก็คือเป็นโทนแดงมารับกับตัวสีเทานมนะคะ ก็โอเคแปลกตาดูสปอร์ตอีกแบบหนึ่งสำหรับออปชันพื้นฐานนะคะ เดี๋ยววันนี้กันพามาดูเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ในส่วนของด้านหน้า ด้านหน้ารถนะคะ รุ่นนี้ Cx-3 Comfort ราคาตั้งจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สังเกตไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าโดดเด่นเป็นสง่า รุ่นนี้ให้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะคะ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาพร้อมกับตรงนี้ค่ะ ขอบตา นะ ขอบตาตรงนี้จะเป็นเหมือนว่า Daytime Running Lamp นะคะ ก็คือเวลาที่ลูกค้าขับขี่ตอนกลางวันเนี่ย มันจะมีแสงสว่างจากตรงขอบตาตรงนี้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะ สำหรับรุ่นล่างที่ต่ำกว่านี้รุ่น Base Plus นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้รุ่น Comfort นะคะ มีมาให้แล้วเป็น แอล อี ดี ก็คือ ลำแสงเนี่ย เวลาที่ใช้งานหลอดตัวนี้มันจะสว่างสว่างนะคะ แล้วก็คมชัดนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางตอนกลางคืนนะคะ นอกจากนั้น ด้านหน้าค่ะ สังเกตตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะก็คือจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์หน้าต้องบอกว่ามีมาให้สี่จุดนะคะ เซ็นเซอร์หน้ามีไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ เตือนนะคะว่าเราจอดรถใกล้กับคันหน้าแล้วหรือยังนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังไม่พอ เซ็นเซอร์หน้าไปแล้วอ่ะมาดูใกล้ๆตรงนี้ค่ะ ใต้โลโก้ ใต้โลโก้เรามีกล้องหน้ารถให้ด้วยเห็นไหมคะอันนี้ ทั้งเซ็นเซอร์หน้าและกล้องหน้ารถนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอยู่ใน warranty นะคะ ก็คืออยู่ในการรับประกัน สาม ปีแสนโลเนาะ อันนี้แค่ด้านหน้านะ ออปชั่นยังแน่นขนาดนี้ เดี๋ยวกันพามาดูข้างๆนะคะ เดี๋ยวพามาดูรอบคัน เดี๋ยวกันพามาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัว ตรงนี้ก็จะเป็นครอบไฟเลี้ยวนะคะ รุ่น Comfort สังเกตว่าด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะถูกตกแต่งด้วย เป็นเหมือนโครเมียมนะคะ อันนี้สังเกตง่ายๆเลยคือรุ่น Comfort ที่จะมีตัวนี้นะคะ อันนี้มาจากโรงงานนะ แต่ว่าชิ้นนี้นี่คือลูกค้า request เพิ่มเติมมา เดี๋ยวจะสับสนกันนะคะ ก็จะมีชิ้นนี้มาจากโรงงานนี้เพิ่มเติมให้นะคะ โอเค เช่นเดียวกันในส่วนของตัวเปิดปิดกุญแจนะคะ ยังเป็นกุญแจรีโมทพร้อมด้วยปุ่ม Smart Keyless นะคะ Smart Keyless ก็คือเปิดปิดประตูจากปุ่มนี้ได้เลย กุญแจหลายท่านสงสัยว่า เอ๊ะ Cx-3 ตอนนี้กุญแจมันจะเป็นดอกประมาณไหนนะคะ วันนี้ก็เอามาโชว์ให้ดู อ่า อันนี้มันยังใหม่อยู่นะ <laughs> มันยังใหม่อยู่ มันยังอยู่ในซองอยู่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ กุญแจรีโมทสองดอกนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบบใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ โอเค เปิดปิดก็ง่ายๆค่ะ ก็ระยะการทำงานของกุญแจกับตัวรถสัมพันธ์กันนะคะ เราสามารถที่จะกดจากตรงนี้ได้เลย เนี่ย อันนี้คือเปิดนะคะ ถ้าปิดก็ปิด แล้วก็ล็อก เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้คือปิดแล้ว ล็อกแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้สังเกตเสียงสัญลักษณ์เมื่อกี้นี้นะคะ ว่ามันจะดังปิ๊บปิ๊บ อันนี้แปลว่าล็อกแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน อ้าว อีกอย่างหนึ่งล้อแม็ก ต้องบอกว่าล้อแม็กตรงนี้นะคะ ให้เป็นล้อแม็กไซส์สิบหกนิ้วนะคะ ไซส์สิบหกนิ้ว ก็มีความนุ่มนวลนะคะ มีความนุ่มนวลแล้วก็แฝงความสปอร์ตด้วยนะคะ มาชมด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลัง Comfort ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟให้ดู รอสักครู่หนึ่ง ด้านหลังนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ อันนี้คือการเปิดไฟหน้าไว้เฉยๆนะ เนี่ย อันนี้คือความ แอล อี ดี มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นเส้นสายนิดนึงนะนะคะ ตรงนี้จะดูแบบสวยงามหรูหรามากนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่มาจากโรงงานก็คือเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกล้องหลัง กล้องหลังบางท่านงงอยู่ตรงไหนสังเกตง่ายๆ ตรงโลโก้นะคะ โลโก้ตรงลงมาด้านล่างนะคะ กล้องหลังจะถูกซ่อนไว้บริเวณนี้นะคะ อันนี้คือที่เก็บกล้องหลังนะ อันนี้เช่นเดียวกันติดตั้งมาจากโรงงานมันก็จะอยู่ใน warranty สามปีแสนกิโลนะคะ สรุปง่ายๆเลยรุ่นนี้มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะ เรียกได้ว่าครบมากเลยนะคะนอกจากกล้องหน้ากล้องหลังแล้วเนี่ยการต้องบอกว่ารุ่นนี้ยังรองรับในส่วนของกล้อง สามหกศูนย์ นะคะ หรือว่ากล้องรอบคัน กล้องรอบคันก็คือจำลองนะคะ เวลาที่ลูกค้าถอยจอดเนี่ย เหมือนเรามองอยู่จากมุมข้างบนนะคะ เราจะมองเห็นเลยว่า เอ่อ รอบคันของตัวรถเราเนี่ยมีวัสดุมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเพิ่มความปลอดภัยในการที่เราจะถอยจอดนะคะ ให้สังเกตได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำหรับรุ่นนี้ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะ ด้านบนค่ะ <laughs> ไปดูเลย ด้านบนนะคะสำหรับรุ่น Comfort จะมีซันรูฟนะคะ ไฟฟ้ามาให้แล้ว อ่า หลายท่านก็บอกว่า เอ๊ะลังเลกับเบสพัดเนาะ <laughs> ต้องบอกว่าถ้า Comfort รุ่นนี้มีซันรูฟนะคะ ก็เรียกได้ว่า ดูเทพอีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้ก็พูดง่ายๆ ด้านหลังค่ะเสาอากาศครีบฉลาม อ่า เพิ่มความแบบดูสปอร์ตดูหรูหราไฮโซนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับภายนอกนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยกันขึ้นมานั่งอยู่ในรถ Mazda Cx-3 รุ่น Comfort นะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันเลยว่าภายในเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เบื้องต้นเนี่ยขออนุญาตปรับเบาะนะคะ แล้วก็สตาร์ทรถนิดนึง การปรับเบาะของเรารุ่นนี้เนี่ยยังเป็น manual อยู่นะคะ ก็คือเลื่อนอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ เหยียบเบรกเหมือนเดิมค่ะ กด เบรกแล้วก็ push start อ่าสังเกตว่า พอกดการกด push start เสร็จปุ๊บเนี่ย หน้าจอนะคะก็จะโชว์มาเป็นประมาณนี้เลย เข็มมาตรวัดเราจะเป็น เป็นเหมือนกิโลอะค่ะ ก็คือศูนย์ถึง ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ประมาณนี้นะคะ ไล่ไปถึง สองร้อยยี่สิบ นะคะ อันนี้คือหน้าตามาตรวัดของรุ่น Comfort นะคะ ในส่วนถัดมาด้านขวามือของการตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะคะ รุ่นนี้เปิดปิดออโต้แล้วนะคะ แล้วก็ ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของปัดน้ำฝนออโต้เช่นเดียวกัน อ่าพอมาดูดีไซน์พวงมาลัยค่ะ ประมาณนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกจะอยู่บริเวณด้านซ้ายนะคะ ส่วนด้านขวาจะเป็นในส่วนของระบบ Cruise Control ก็คือควบคุมความเร็วคงที่ อ่ะ โอเค การตกแต่งนะคะ ภายในก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย เดี๋ยวกันขออนุญาตเปิดไฟนะคะ อ่ะ พอเรามาเปิดไฟแล้ว การตกแต่งภายในสังเกตตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนหนังกลับนะคะ ก็คือ มันง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เนี่ยถูไปมันก็ดูนุ่มนวล <laughs> ดูนุ่มนวล อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหนังแท้นะ หนังกลับแบบหนังแท้นะคะ มันก็จะดูพรีเมียมนิดนึงนะคะ การดีไซน์ในส่วนของช่องแอร์นะคะ ก็จะเป็นโทนสีแดง กับสีเงินนะคะ หน้าจอเหมือนเดิมค่ะนะคะ ตรงนี้รองรับระบบ Apple CarPlay นะคะ Apple CarPlay ก็เราสามารถเชื่อมต่อ Google Map นะคะ ขึ้นที่จอได้เลยเนาะ ระบบแอร์เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ระดับนะคะ นี่สำหรับช่องเสียบ Apple CarPlay อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับต่อช่องชาร์จสำรองนะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เหมือนเดิม มีโหมดสปอร์ตนะคะ มาช่วยด้วยนะคะ ในกรณีที่เราต้องการ ใช้งานความเร็วรถเยอะๆนะคะ สามารถใช้งานโหมดสปอร์ตตรงนี้ได้นะคะ เบรกมือไฟฟ้าระบบออโต้โฮมีให้นะคะ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบเหมือนกันเนาะนะคะ ทีนี้ไฮไลท์อย่างที่บอกไป เดี๋ยวเรามาเปิดซันรูฟดูกันนะคะซันรูฟต้องบอกก่อนว่าเป็นไฟฟ้านะคะ เวลาที่เราเปิดเนี่ย มันจะเปิดได้แบบ manual ถ้า manual เนี่ยกันเปิดกันลากได้เลย ลากก็คือจะเปิดแต่แค่ในส่วนของม่านนะคะ ตรงนี้จะไม่ได้เปิดเนาะ แต่ถ้าเราเปิดแบบเป็นไฟฟ้าล่ะ เราดันตรงนี้ค่ะ มันก็จะลากคู่ให้เลยนะคะ ก็คือ เนี่ยอ๋อขึ้นไปได้เลยนะคะ สำหรับการปิดนะคะ ก็ง่ายๆเลย เนี่ยกด เวลาปิดนะคะ มันก็จะปิด เฉพาะบริเวณกระจกนะคะ ส่วนม่านเนี่ยก็แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของเราว่าเราจะต้องการที่จะเปิดใช้งานมันอยู่หรือเปล่านะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ภายในก็ตกแต่งด้วย หนังนะคะ ผสมหนังกับส่วนเบาะ ก็จะเป็นที่ที่กันนั่งอยู่ตรงนี้อ่าซูมมาใกล้ๆเลยค่ะตากล้องเนี่ยค่ะ เบาะจะเป็นเบาะดำนะคะ เย็บด้วยด้ายสีเทานะคะ การตกแต่งเนี่ยมันจะรับกับตัวของคอนโซลหน้าอ่าตรงนี้ มันจะเข้ากันดีมากเลยนะคะ เบาะดำด้ายเทาแล้วก็ วัสดุด้านหน้าก็จะเป็นสีเทานะ โอเค นอกจากนั้นนะคะเรายังมี ฟังก์ชันที่กันบอกไปเมื่อกี้นะคะ ที่อยู่นอกรถว่าเรามีกล้อง สามหกศูนย์ มันทำงานยังไงเดี๋ยวกันมาอธิบายให้ดูนะคะ อันดับแรกเราเหยียบเบรกก่อนนะ ใส่เกียร์ R นะคะ อ่ะใส่เกียร์ R เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ หน้าจอรถนะคะจะโชว์สองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งซ้ายก็คือในส่วนของกล้อง สามหกศูนย์ เห็นไหมคะว่าเขาจะจำลองเป็นภาพแบบมุมสูงแบบรอบคันนะคะว่าซ้ายขวาเรามีอะไรหรือเปล่า หน้าหลังเรามีอะไรหรือเปล่านะคะ ในส่วนของจอด้านขวาก็จะเป็นกล้องหลังทำงานอย่างเดียวเนาะ กล้องหลังก็จะทำงานคู่กับเซ็นเซอร์ถอยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยก็ จะมีในส่วนของเส้นกะระยะให้ด้วยกล้องหลังเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็สามระยะด้วยกันนะคะ สีแดงใกล้มากๆนะคะ เส้นกลางก็เส้นนอก ในส่วนของดำๆตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันชนท้ายของรถเรานั่นเองเนาะ อันนี้ดูไม่ยากค่ะ ใช้งานก็ง่ายเช่นเดียวกันนะ เนี่ยพอเวลาเราใส่เกียร์ R ปุ๊บ ภาพก็จะ auto ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ดีไหมดีไหม โอเคไงบ้างคะสำหรับการรีวิวนะคะ แบบสั้นๆสำหรับรถ Cx-3 รุ่น Comfort นะคะ ราคาตั้งจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแคมเปญโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวการทิ้งเบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ อยากได้เป็นรุ่นไหนชอบแคมเปญประมาณไหน ตั้งงบเงินดาวไว้เท่าไหร่นะคะ แจ้งได้เลยเดี๋ยวกันทำเสนอราคาคำนวณแคมเปญให้ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่สนใจรถนะคะ หรือว่าอยากดูรีวิวรุ่นอื่น สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกันจะพยายามถ่ายรถรุ่นที่ลูกค้าสนใจเนี่ยทำรีวิวให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่ได้รีวิวไปแล้วก็เหมือนเดิมพูดไม่เหมือนเดิมพูดมันพอแค่นี้แหละ เพราะว่าตัวจริงทำไปเยอะแล้วไงตัวเนี้ย